มันเป็นป่าช้าเก่า ไปสำรวจ พอไปถึงอ่ะ เขา กระแทกใส่อาตมาเลย ชนตึ้งมาเข้าอกเลย
อืม
แล้วนั่งขัดสมาธินะนั่งอ้อยขาข้างหนึ่งยกขาข้างหนึ่งแกว่งไปแกว่งมาเงี้ย <laughs> บอกว่าอย่ามายุ่งตรงนี้ ที่ของเขา เช็คไปเช็คมา300กว่าวิญญาณเลย
โอ้ยตายแล้ว
อยู่ตรงนั้นเขาเรียกอะไรอ่ะ เส้นทางที่จะไป อันทวน อยู่ใกล้ๆดาวเทาของ ฮิวสตันเนี่ยนี่ตอนนี้อยู่ฮิวสตัน เขาไป คนนั้นที่อันทวนเขาเรียกอันทวน ANTOIN อันทวน มี300กว่า เลย อธิษฐานสวดมนต์แล้วก็อธิษฐานแผ่เมตตา ขอบารมีพระพุทธเจ้ามาให้เป็นแสงสว่างลงมาช่วย แสงสว่างจากกอดที่เขานับถือ
หลวงพ่อจะปลดปล่อย
ป่าช้านี่เป็นป่าช้าโบราณอายุประมาณ170กว่าปีมาแล้ว174 175ปี ตอนนี้มันไม่เห็นหรอกแต่ว่ามันเป็น โครงสร้างของวิญญาณเก่า แล้วก็วิญญาณเขาแรงมาก เป็นวิญญาณของพวกขาว ซึ่งยึดถือ รุนแรงมากคนนี้ สมัยนั้นเขาเรียก KKK คูคลักแคน ที่มัน ฆ่าคนต่างผิวฆ่าคนผิวดำ เขาดุฮะดุมาก ก็ น้อมบารมีพระพุทธเจ้ากระแสลงมาให้ แล้วก็ น้อมพระระลึกถึง คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็สวดมนต์ กรณียเมตตาสูตร สวดไปน้อมใจไปสวดใจน้อมใจไป เขาเย็นลง เขาหลบหนีลงไปในรู ข้างนั้น มันเป็นอพาร์ตเมนต์ แล้วมันมีบันไดเดินขึ้นข้างบนข้างล่าง2ชั้น ก็เลย มันอยู่ใต้บันไดตรงนั้นพอดี <laughs> กลายเป็นว่าชื่อจอห์น แล้วก็ เขาเป็นหัวหน้าที่นั่นบริวารเขาประมาณ325คน25วิญญาณ325วิญญาณ น้อมใจพลังพระพุทธเจ้าให้ ก็เอา ลูกสะกด ลูกสะกดนี่เป็นของหลวงพ่อจำเนียร ปักลงไปลึกเลยบอกพอดีแฮร์รี่เข้าไปด้วย บอกแฮร์รี่ช่วยเตรียม ไอ้เรียก rebar คือเหล็กสำหรับปักลงไป ปักลึกไปฟุตครึ่งได้ลงไปในดิน ทีแรก ชักออกมาไม่ขึ้น ต้องบอกว่าขอช่วยปล่อยอย่าไปจับ พอเขาปล่อยเราก็ยกขึ้น ถอนเหล็กขึ้น แล้วก็ปักไปอีกทีหนึ่ง ก็ลงไปลึกอีกหน่อย เลยฟุตครึ่งไปอ่ะ ก็ เห็นแสงสว่างข้างใน แล้วก็เอาลูกสะกดหลวงพ่อจำเนียรมาห่อกับ เทียนขี้ผึ้ง เทียนขี้ผึ้ง ที่ทำไว้ แล้วก็ห่อด้วยทองคำเปลว อธิษฐานแล้วก็ เขาหย่อนไว้ให้พอหย่อนลงไปแสงสว่างเกิด ลูกสะกดหลวงพ่อจำเนียรนี่เก่งมาก แล้วก็ พอแล้วก็เอามีดเอาเหล็กในแหลมปักลงไปเพื่อแล้วก็อธิษฐาน สักพักใหญ่อะ แสงสว่างเริ่มกระจายไปทั่ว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  ทั่วบริเวณ คลุมไปทั่วเลย แล้วก็มีสุสานใหม่เกิดขึ้นอยู่แถวนั้น ก็เลยน้อมไปที่สุสานใหม่ของเขาด้วย ก็เลยเต็มไปหมดเลย วิญญาณเต็มไปหมด
สาธุค่ะ
นั่นอยู่ในภาควิญญาณเมื่อวานอยู่ในภาควิญญาณพอดี ตอนเย็นๆแล้วโพล้เพล้แล้ว พอ ทำเสร็จแล้วก็ปิดแล้วกรวดน้ำขวดใหญ่เลยขวดเบ้อเร่อเลย กรวด อธิษฐานแล้วก็กรวด
ได้รับ
แล้วก็เบาเลยเบาเบาเบาแต่ยังไม่หาย เข้าไปในบ้านเขาแล้วก็ไปตั้งหน้าพระเขาใหม่ จัดหน้าพระใหม่ ก็เอาพระตั้งไว้ข้างมุม พระอยู่ในมุมไม่มีพลัง มาไว้ใน center ของกลางฝา ก็ เขาจัดใหม่ พลังเริ่มเดินแล้วก็เลยก็ทำ แล้วก็ทำเป็นสังฆทาน แผ่เมตตาไปให้ <laughs> มากันเต็มเลย
แล้วร่างกายของ
<laughs> มากันเต็มแล้วก็
หลวงพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
ตัวทีแรกเขากระแทกมาเนี่ยมันเจ็บไปเลยอ่ะเจ็บ
ตอนนี้ช่ว
พอ
งอกด้านซ้ายนี่แน่นๆไหมคะ
ไม่ตอนนี้ไม่รู้ นี่อยู่ในโบสถ์
ดีแล้ว
อันนี้ก็เดี๋ยวนี่กำลังนั่งจะรักษาตัวเองอยู่พอดีก็พอดี ลืมเวลาเอ้าคุณโยมบำรุงโทรมาเลยนึกได้เอ้า เวลาถึงแล้ว แล้วก็เนี่ย ทุกคนแผ่เมตตามาให้อาตมาได้ไม่เป็นไรหรอก อ่ะน้อมใจลงมา
เริ่มเลย เริ่มเลยทุกคน
เริ่มเลย โล่งแล้วครับขอบคุณมากทุกคน ขอเจริญสุข เมื่อวันอาทิตย์ของที่นี่กลางวันของที่นี่เขามีงาน เขาเรียกงานศาสตร์เดือน10อ่ะ อาตมาไปดูพระโพธิสัตว์ ที่เขาเกี่ยวข้องกับวิญญาณเขาเรียก กาสิติครับพระพุทธเจ้าพระพุทธ กาสิติครับพระโพธิสัตว์ ถ้าเป็นภาษาจีนก็เรียกตีจังอ้วง ตีจังอ้วง ก็ เดินไปดูรอบโอ้พลังท่านแรงมาก แล้วก็ เดินไปดูรอบๆทั้งวัดอ่ะ วิญญาณมาเต็มเลยเป็นวันที่เขาเรียกเปิดนรกกันนะเปิดขุมนรก ขึ้นมาเต็มหมดเลย พอวิญญาณวันอาทิตย์ก็เลยทำพิธีให้เขา <laughs> แล้วก็ เมื่อวานวันจันทร์ก็วันหนึ่งอยู่ที่วัดแล้วก็ทำให้เขาแล้วก็ไปที่สุสานนั่นแหละแต่ไปที่ เขาเป็นอะไรเป็นอพาร์ตเมนต์นะ เป็นอพาร์ตเมนต์เต็มไปหมดเลย ก็ไปภาวนาให้ตรงนั้นเขา ก็ล้างถ้าก็ล้างให้เขาเสร็จกลับมาคืนกลับมา4 ทุ่มกว่า เช้านี้ก็เนี่ย <laughs> ที่พอดีลืมไปมาดูเดินสำรวจดูวัดของวัดใหม่ของ ไม่ใหม่แล้ววัดนี้ตั้งแต่เริ่มต้นมาดูให้เขา มากับท่านอาจารย์ตะกล อาจารย์กวงมาดูด้วยกัน <laughs> อาจารย์กวงเป็นคนทำอาตมาเป็นผู้ปฏิบัติตาม ตอนนี้ก็เลย วัดนี้เขาเจริญก้าวหน้าแล้ว สบายแล้ว วัดใหญ่โต แต่ก็ดีขึ้นแล้วครับขอบคุณมากทุกคนที่ส่งแผ่เมตตามา พวกเราทุกคน มีบุญมีบารมีในการช่วยเหลือคน ฉะนั้น ช่วยคนต่อไป มันเป็นรุ่นรุ่นไปฮะเป็นรุ่นรุ่น <laughs> เป็น generation เป็น generation ไป รุ่นอาตมาก็รุ่น70กว่าก็เริ่มจะ เหี่ยวเหี่ยวงอมงอมแล้ว <laughs> รุ่นพวกเธอต่อไป ก็ยังมีเวลาที่จะอยู่ด้วยกันสักช่วงพัฒนา การพัฒนาจิตสำคัญ ฝึกจิตนะฮะฝึกกายก็มันก็แค่ดูแลอย่าให้มันป่วยเจ็บไข้สบายไม่สบายเท่านั้นเอง แต่ฝึกจิตให้จิตไปดูแลกาย ถ้าการฝึกจิตดี จิตเราสะอาดมีศีลมีสมาธิมีปัญญา เราเดินทางสายนี้นะมรรคมีองค์แปดนะเราไม่หลงไม่หลงทาง ถ้าไปทางสายอื่นจะมาไม่รับรอง ถ้าไปตามสายนี้แล้วไม่หลง
สาธุเจ้าค่ะ
<laughs> เจริญในธรรมสายนี้ <laughs> ก็ พระธรรมรักษาคุ้มครอง โยมสังวรดูที่จะมาดีแล้วขึ้นดีขึ้นหรือยังอ่ะ
เบาขึ้นแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวคืนนี้หนูจะส่งบุญให้อีกนะ
โอเค ขอบใจมาก ใจมาก โอเคเจริญสุขทุกคนนะคุณเพชรเจริญสุข ทุกๆคนอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ ขอพระอาจารย์แข็งแรงแข็งแรงเจ้าค่ะพระอาจารย์
พระอาจารย์ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับ
พระคุณเจ้าค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นมัสการครับ
สาธุค่ะ
นมัสการหลวงพ่อ
พระ